อันขายจังได้ติอ้ายเอาเงินมา แล้วเพิ่นก็เอาอันนี้ไป <laughs> เออขายบ่ต้องยากครับว่าแต่เอาเงินมาเอาอันนี้ไป อันอันถุงเท่าไหร่ท่าน ถุงละห้าพัน
ห้าพันนี่จะเป็น
สิบบาท สิบบาทสิบบาทสิบบาท
บ่จะถามเพิ่นนี่นะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ คุณลมพาเลาะครับพี่น้องครับ เอาผู้ไทย ไอ้ไงกับไทยเนี่ยไปหากินกับพี่กับน้องไทยโซ่ ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับพี่น้องครับ ข้ามไปสปปลาวครับพี่น้องครับ อ่า ก็มีเพื่อนส่วนหนึ่ง นะครับ ก็ กำลังทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ถ้าสีให้ไว้นะครับพี่น้องครับเจ็ดหนังสือผ่านแดนชั่วคราวกับ เออลงทางแอปก่อนนะครับ กับสีไว้ขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครมีพาสปอร์ตก็ไม่ต้องไปจุดนั้นนะครับมาเข้า ยื่นที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองเลยครับพี่น้องครับ ทางในครับพี่น้องครับ ทางในเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเด้อพี่น้องเด้อ นะ ทางไทยทางลาวหั่นล่ะครับพี่น้องครับ นะเฮากับสิบ่ถ่ายแล้วครับ ปฏิบัติตามกฎกติการะเบียบข้อตกลงครับ นะ ถ้า ผิดพลาดมาเพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วก็ เสียเปรียบครับพี่น้องครับนะเพราะฉะนั้นพี่น้องทุกคนก็ฝากนะครับอันนี้ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเด้อครับพี่น้อง ข้ามไปนี่ก็ จะไปที่ ท่าแขก นะครับ กะจิห่างประมาณสิบสองกิโลสิบสองหลักครับพี่น้องครับ นะกะสิเก็บบรรยากาศนะครับ ของสปป.ลาวมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องครับ นะเราจะไปยื่นเอกสารครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มีเซียวเหยนะครับโอ้หลายคนครับ เต็มคันรถครับมื้อนี้นะครับ <laughs> กินข้าวซุ่มเซี่ยวกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับไปแล้วครับพี่น้องครับ ไหนนะครับ สาวๆครับ สาวๆอยู่ร้านวันใหม่นะครับบอกว่ามารอแล้วว่าท่าน เขาหาผู้สาวมาถามผู้บ่าวแล้ว มาโทรมาแล้วครับตีกลางมาแล้วครับพี่น้องครับ ไปเข้ากันฟังไปครับ
วางไฟอ่อน
นะครับตอนนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้นี่ ยื่นเอกสารนะครับที่ด่านนี้ก็นี่ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท นะครับ นี่หมด
แดงไม่ห้าสิบแดง ไม่ห้าสิบ
มีบอแดง ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทมีไหม
มันเขาเอาไว้ใส่วะ
ครับพี่น้องครับกับพาพี่พน้องนะครับไปเบิ่งขัว
ขามครัว
มิตรภาพไทยลาวแห่งที่สาม เวลาคนเล่าเว้านะครับเวลาคนเล่าเว้ากะ ขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สาม ตอนนี้ยังใช้เลนขวาเลนซ้ายอยู่นะครับพี่น้องครับอย่าไปใช้เลนขวานะครับ
ครัวยัง ครัวบัวพันบ่
<laughs> วันนี้นะครับนำคณะนะครับ ในคณะของเฮาก็มีอาจารย์ท่านต้องนะครับ
อืม
ปลดประจำการไปแล้วในปีกายนี้ อาจารย์ท่านแดง พรพลเก็บเท้ากับปลดประจำการประจำปีกายนี้ อาจารย์ท่านเทพครับ
ทีนี้
นายก สมาคม
วันสอง
ไอ้นายครู กรวงพวนสวรรค์ <laughs> กรวงก็คือเมืองพวนเมืองหรือว่าอำเภอนะครับ
กรวงกรวงบ่
กรวงพลสวรรค์นะครับไทโซคือกันครับพี่น้องครับ
กรวง
อาจารย์ท่านสมคิดคำอ้ออำนวยการโรงเรียนบ้านนักคท่าครับโอ้ยนะครับแล้วก็ตัวข้าพเจ้านี้ อำนวยการโรงเรียนบ้านพระไทยครับพี่น้องครับ
ตัวข้างในเอง
พาพี่พระน้องนะครับไปเก็บความงามนะครับ ไอ้แบบย้อนยุคย้อนยุคนะครับแต่ว่าก่อนสิไปใส่กันไม่ดีนะครับเฮ้ย ไปกินเราห้องเพลงสักก่อน <laughs> เออสาวไม่หอมอย่ามาใกล้ตู้ลมนะ ต้องการแต่คนหอมเท่านั้น มีสิทธิ์แค่หอมอย่างอื่นไม่ต้อง เดี๋ยวมันสิสื่อเสียสื่อเสียเสียง ศาสตร์บ้านเมือง สำนี้ก็ความขั้วมาตี <laughs>
ห้ามไม่งอเลย
มามามือใดนะครับบอกบ่ได้ครับแล้วแต่คุ้ยผ้าเป็นครับสูตรโบราณนะครับ ในห้อยคุ้ยครับกันไอ้คุ้ยอ่อนก็นอนบันไพถ้าคุ้ยแข็งก็นอนโคราช นะแล้วแต่คุ้ยผ้าเป็น <laughs> พี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ ปัญญาทานเพิ่นมาเห็นยังนะคือเดินดับเดินดับมาทางนี้ย่างตากแดดแท้บ่ฮ้อนบ่หนาวบ่อัญญาทาน เออโอ้นะครับ
เคยไหม
นะครับ
เคยเล่าบ่
ครับพี่น้องครับตอนนี้เฮากะ ขามาฮอดฟังสปป.ลาวแล้วครับพี่น้องครับเด้อ อ่า อยู่มองนี่กับมองพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับ ประเทศลาวย่านติดเชื้อประเทศไทยนั่นก็ฆ่าเชื้อนะครับ
ทรักรถบรรทุกทรัก
จุด
รถรักรถบรรทุก
จุดพ่นยาฆ่าเชื้อแต่ว่า
บรรทุกทรัก้
เอ ยผู้สาวเพิ่นฮ้อนครับผู้สาวเพิ่นฮ้อนนะครับเพิ่นตากแดดเพิ่นบ่เบิ่งเลย อ่าโอ้ขาเข้าสปป.ลาวนะครับพี่น้องครับไปทางทางนี้นะครับแยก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 กันไปสองทางครับ รถโดยสารรถ ทางนี้นะครับก็จะรถส่วนบุคคล รถบรรทุกข้างทางนี้นะครับ
รถเบา
ตอนไปยื่นเอกสารที่พี่น้องเด้อตอนไปยื่นเอกสารกับไอ
รถโดยสาร
อย่าไป
รถเบาเนาะเออเขาเขารถเบา
อย่าไปแหกตาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาเขารถเบาเนาะ
อย่าไปแหกตานะครับ แหกตาคือถ่ายรูปนะครับผิดกฎหมายเพราะมันคล่องเพิ่นนะครับพี่น้อง
เขาไว้ถ่ายไว้ที่ไหน
ถ่ายครับ นะครับไปยื่นเอกสารเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเป็นจะไปยื่น เอกสารรถคนหนึ่งในการตรวจคนเข้าเมืองก็เรียบร้อยไปแล้วครับพี่น้องเอารถเข้าไปได้กา ที่ติดป้อมสุดท้ายเพิ่นตรวจกา สิ่งของผิด กฎหมายบ่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ ไอ้ไอ้ในด่านเพิ่นรับรองนะครับโอเคเอากลับไปได้ครับพี่น้องครับเป็นจุดสุดท้ายแต่ว่าจุดนี้ต้องสแกนนะครับสแกน ครับแป๊บนึงครับพี่นะครับ
ไอ้เฮ็ดเป็นงงๆ
อืม
เฮ็ดหยังจังซี่นะเนาะแดงเนาะเฮาเฮาสังเกต
อืม ทำทำทาบ่อยากเห็นแล้ว
อืม
โอ้ยไปเพื่อเอิญกันเลยตัวสมนิแม่กัน
เออนั่นล่ะปะเทพอ้าว้
โอ ยเอิ้นไปเฮ็ดมันเอิ้น
กำลังไหลบนผู้สาวของเกิดเลย
เป็นลำดาไปหาเลาะเบิ่งผู้สาวไปไปป่าบักเทพเลยแล้ว
ปะเทพ
อ่ะตอนนี้นะครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วครับไปครับพี่น้อง
ไป
นี่กันสภาพนะครับหนทางจากสะพานไปถึงท่าแขกก็ กำลังซ่อมแปลงไหมครับพี่น้องครับกำลังเฮ็ดกำลังแปลงกำลังสร้างนะครับโอ้นะครับพี่น้องครับอืม นี่ครับทางก็ลำบากเด้อพี่น้องครับอยากเอาย้อนยุคกับมาครับ
เขาก็ เขาก็อยากเจริญรุ่งเรืองกัน
เออ เจ๊น้องแพม น้องแพมคนงาม
เออ
ใช้มะพร้าวดู
เดือวันแล้ว
ฮะหมดแล้วอ่าตัวผู้บ้าวตัวเราเขาวะเขาว่าไอ้
ว่าจะมาซื้อผ้าไว้ซื้อ
สาวแพมคนงามมันขายน้ำมะพร้าวอยากกินน้ำมะพร้าวไหมนี่นี่พูดดิเออโอ้ย
คือเหมือนแล้วจากใครผู้บ่าวบัดไหน
เออ
ฮะ
ใครผู้บ่าวบัดไหนที่
ขายให้ผู้บ่าวคนละทางทางคนละ
อ่าแต่สาวเมืองสาวเมืองหนองบกเลย
สาวเมืองหนองบกอะ
แม่นบ่
แม่
ไปแพมไปเล่นบ้านตัวปะ
ไม่ได้เสร็จ
ธาตุอีหยังก็
ค่ะ
ธาตุ
ค่ะมันชอบ
ธาตุอีหยังตัวเราอยู่บ้านตัว
อ๋อ ภาพกุมภวัง
ครับครับ
อยู่หม่องใดบัด
ครับพี่นะครับบดีนะครับตุลบพะเลาะนะครับมาปั๊มปตทเล่าด้วยครับพี่น้องเด้อมาสิมากินว่าสิมากินไอ้มะพร้าวแซ่บนะครับกับน้องแฮมครับโอ้ยนะครับ เออ
เลย เลยได้แก่
ว่าจะกินมะพร้าวแซ่บครับน้องแฮมครับมะพร้าวขายดีครับวันนี้ครับมันฮ้อนครับเบิดแล้วครับเบิดแล้ว ไม่ยังแค่มาเลย
จากแขกไปหานาวาโบราณ
ไอ้อัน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 ชื่อมะม่วงให้ผู้ชายด้วยเนี่ย
โอ้สารนวัง
เท่าใดนี่พันเนี่ยเท่าใดเนี่ย
กินได้บ่ จังหวัด
สิบห้าพัน
ห้าพัน
สิบห้าพันเนาะ
อยู่เฮือนเฮานี่เบิดมะม่วงแต่ว่ามันบ่แซ่บคือของน้องแพม
ของน้องแพมแซ่บ
สิบห้าพัน
น้องแพมแซ่บนี่
แม่น
แม่
ให้ยี่สิบพันเลย
โอ้เจ๊เด้อ
ตัวคือ ตัวคือบ่เอาผู้บ่าวมานำจากแท้แพม
อะ
ผู้บ่าวตัวคือบ่เอามานะ
บ่าวมุมี่
อ้าวเจ้าเป็นผู้จบผู้งาม
เออสิ้นเดือนนี้
บ่เป็นลูกตัวบ่นี่
แมน
ฮะ
โมแมน
แม่เจ้าบ่นี่
แมน
ลูกเรา
บ่ ว้า โอ้ยลูกหลานเด้อมาขายของเด้อได้เงินเด้อลูกหลานเด้อ
มาได้ยอกแล้วโลดจะได้เราก็ไปพังคนแล้วจังหน่อยเขาจะเราจะไป
สานาบ้าง เอาเอา
ฮะ
ทำงานแล้ว
มันตั้งซื้อไฟ
ฮะแม่นบ่ ตัวที่ไปทำงานอยู่ไส
อยู่ไทย
บ้านไหน
อยู่หม้องไหน
ฮะ
อยู่หม้องไหน
อยู่ห้านไหน
หางานให้เราแม่งานบ้านนะ
ไปเอาไปอยู่สวนเพิ่นซะนี่บ่มีคนอยู่อยู่นี่กรีดยางเลย
ส่วนส่วน
สวนยางนี่เนาะ
โอ้ยคิดไว้ดอก
อืม
บ่เหมาะกับที่ไปกรีดยางเลย
กรีดยางมันก็เมื่อย
เมื่อย
เรื่องมา
เว้าโคตรอีกบอก
เอามันเปื้อนอยู่ด้วยใช่ไหม
อย่าง
มันเปื้อนอยู่ด้วย
เขาเห็น
ฮะ
สี่คน
สี่คนเว้าโคตรอีกบอก
เดี๋ยวเมียให้
อันนี้หน้ามะพร้าว
ครับ
สิหายัง
คือบ่มีแต่ใช้หน้ามะพร้าว
ขายเบิด
เบิดแล้ว
เมื่อแล้ว
แม่
ซื้อคนก็สั่น
ไปอันเดี๋ยว
แต่ว่าไอ้
ซื้อยังก่อน
ยังให้น้องแพม
น้องแพม
น้องแพม
ทำ
ขายดี ขายดี
อัน
พี่น้องเอ้ยมาซื้อไอ้น้ำมะพร้าวซอยเพิ่นเด้อ มือใหม่เด้อ อันนี้ก็สิบห้าพันกีบเปิด
งานอย่างที่บางไทย
หมกม่วง
งานบ้าน
งานบ้าน
แม่
ตัวจะเอาเท่าไหร่เงินเดือนตัว
ฮะ
ตัวจะเอาเท่าไหร่เงินเดือนตัว
โมโหแล้ว
ทำงานบ้านหนนะ
โมโห
เนี่ยเพิ่นบ่มีคนเฮ็ดเวียกบ้านอยู่
วันนี้เขาก็จ้างไอ้คนหนึ่งจ้าง
อืม แต่ฮักแต่สาวนี่ใหญ่มากสวยเลยใช่ไหมดูตาตาคมใช่ปะ เนาะ โอ้ โตมานี่น่ารัก
อันนี้อันนี้ขายจังได
ลูกไอ้แบบ
ห้าพัน
อันขายจังได้ติไอเอาเงินมาแล้วเพิ่นก็เอาอันนี้ไป
ไปดออะไรเนี่ย
เออขายบ่ต้องยากครับว่าแต่เอาเงินมาเอาอันนี้ไปอันอันถุงเท่าไหร่ครับ
ห้าพัน
ถุงละห้าพัน
ห้าพันนี่จะเป็น
นี่เขามีเขามี
สิบบาท
บ่อยากถามเพิ่นเนี่ยนะถามเพิ่นว่า
สิบบาทสิบบาทสิบบาท สิบบาท
ห้าพันกับสิบบาท
เออ เออ
อ่ายัง
เฮาสิเฮาสิซื้อเอาน้องแพมนี่นะไปรถเดี๋ยวนี้
อ่า
คนมีคนนึ่งข้าวปั่นเฮากินอยู่เดี๋ยวนี้วะ
ถ้าเป็นเงินจังหวัด
ฮะ
เป็น อัน มีทอน
โอ้ยครับพระเอกนะครับพระเอกนะครับ พระเอกตองนะครับตั้งใจสิมากินมะพร้าวเย็นๆมาจากกับสาวเมืองหนองบกครับพี่น้องครับโอ้ย นะครับบาดแท้ๆแล้ว
เอาไปเลยยี่สิบพัน
แพมบ่แม่นตัวเอามาจาก
แล้วไปซื้อเอ็มลอยเลยแบ่ง
เอามาจากหน่วยมะพร้าวคือมัดไว้
พ่อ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 
สี่สิบ
สี่สิบหน่วยพุ่นนะ อ่าตัวพี่น้องครับขายดิบขายดีนะครับพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเอามาจาก ห้าสิบเด้อสิมากินเด้อ นี่มากินแต่เช้าครับจังสิเมื่อมื้ออื่นนี่
ใช่
ไปไปไปแพมไปสิเลี้ยงไปไปร้องเพลงนะเฮาไป
อันนี้หมื่นหนึ่ง
อืม
ตามข้างล่างค่ะ
สิบห้าพัน
ตามข้างล่างเลย
ไปแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> เอาตะแคงครับเอาตะแคงครับพี่น้องครับโอ้ ท่านตัวจะเบิ้งรูปตัวละกดจะไปซ่องตู้ล่มเด้อ เอาลงหลายเพื่อนละรูปตัว ตู้ล่มพาเลาะ
เพจบอกเพจ
เพจก็มี ไอ้เพจก็มีแล้วก็ไอ้ไอ้ YouTube YouTube ก็ได้ เอ่อ YouTube ก็ให้เขาเข้าเห็น นะครับพี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับ ไปเข้าไป เจอกันที่ร้านวันใหม่ครับพี่น้องครับ กำลังสิไปยังพิกัดนะครับนะครับพี่น้องครับอ่านได้เปล่าเลย อันนี้ก็เป็นทางเข้าท่าแขกนะครับเป็นคล้ายๆว่าไอ้ ชานเมืองครับพี่น้องครับประมาณนี้นะ บ้านท่าแขกอีดีนะครับบ้านท่าแขกเนี่ยแต่ก่อนนะครับคือไอ้บ้านหน้าโบครับพี่น้อง เมืองท่าแขกเป็นบ้านหน้าโบ วัดกับวัดหน้าโบครับอยู่ติดแม่น้ำโขงครับ พอมาตั้งเมืองท่าแขกเมืองท่าแขกคือเมิดนะครับร่วมกันนะครับ นะครับหลายๆบ้านหลายๆเมืองมาร่วมกันนี่เป็นเมืองท่าแขก อ่าเมืองนั้นเมืองนี้เมืองนั้นเมืองนี้รวมมาแล้วเป็นแขวงคำม่วน เมืองท่าแขกก็เป็นที่ตั้งของกลาง บ้านหน้าบ้านเก่าบ้านแกก็คือบ้านหน้าโบนะครับ แต่ก่อนนะครับเมื่อสิบปีย้อนหลังไปบริเวณนี้ถนนเส้นนี้นะก็ยังเป็นตรงไห้ตรงหน้าอยู่ครับ คุณลมพาเลาะกับมาคุยสาวอยู่แถวต้นคูนนี่ด้านต้นคูนกับห้าง ร้านต้นคูนเก่า
ปล่อยปล่อยมากับพ่อไอ้ขลุ่มนางสามล้อมันก็
<laughs> มาคุยสาวครับแต่ก่อนโอ้ ยครับพี่น้องครับแถวนี้นะถนนโลกีครับมีตลาดอาหารครับมาขึ้นแสงสีเต็มเลย
เว้ย ใจพอเขาล้มแล้ว
เบาไปเมียกับบ่ให้ครับ
อืม
ตัวลมพะเลาะเมียโซทิมนะครับ บ่พิษบ่ภัยต่อผู้ใด
ใครในพ่อ
ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อผู้ใด
ใครในพ่อตองอ่ะ
ศาสตร์นี้บ่ย่านผู้ใดย่านแต่เมียผู้เดียว
เดี๋ยวยัง
<laughs> ไอ้เพลงเพลงประจำตัวพอตองครับ
ทอดแหไป ถามเลยทอดไปเนี้ย
ศาสตร์นี้บ่ย่านผู้ใด
นั่ง ถ้าเขาแปดมือสิเขากล่อมมือเขามา
ย่านแต่เมียผู้เดียว
ไปกินเบียร์
ครับ
ความบอกเขาแบบอาวุโสนี่เออเขาคนอาวุโสเนี่ยเนาะแม่นเนาะ
จังน้อย ว่าท่านเขาผู้สาวมา
ไม่ มัน
ตัวจะกินลองทอนตี
เฮ้ยแดง ขันไอ้เตียงประมาณเนี่ยเขาเลยเถ่ากับมูขึ้นมานี่
ไอ้
เอากับเขาเลย
ว่าไอ้จะต้องไอ้โตแล้วมากินฮอนๆตี
อืม
เขาละชื่อกับเขาแล้วเขาจะต้องเป็นนักกินอยู่แดดพะนะ
เอ้ยกลับไปกินแดดไปเลยเว้ย
กินฮอนๆเลยมันจะปลอดพยาธิ
ไอ้ที่แดดดิ
นั่งกินอยู่แดดไปแล้วจะกินฮอนๆฮะ
เว้ย
วันไหนหัวใจกระยอนไหนขนมบอกพามา
เอาตะกี้เขาก็มากันได้กันล้มเรากินอยู่นี่เลยนี่
ลงไปไหนคนเขา
เอาเอาไว้ยอกก่อนสิ
เขาซื้อ
แม่นไผ่บ่าเขาก็ว่าเลย
แก ไอ้ขนมมาเลย
อันนี้สาวจร เอออันนี้นอฝน
จอดของหน่อยเฮ้ย
นอฝน นะครับเอาเปิดเพลงนะไอ้สิลอง อันนี้กาโม่บะน้องกาโม่บะ ฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นพี่น้องครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่เราจัดงานมื้อนี้นะครับ กระถาพี่ทาน้องนะครับทาพี่ทาน้องนะครับทาเจ้าทานายนะครับ นะครับ ถือว่า วันใหม่นะครับก็เป็นร้านอาหารที่ค่อนข้างที่ชิโอเคนะครับในเมืองท่าแขกครับ นี่อันนี้ห้องร่วมครับเป็นห้องร่วมไดฟี่ครับ ไอ้เข้ามานั่งจะซื้อมาได้บ่นะมานั่งฟิงเนี่ยมันห้อนเลยเนาะ นะครับวันนี้น้องจอนนะครับนี่น้องจอน โอ้น่ารักน่ารัก ได้มาพบคนงามชื่อสาวแล้วต้องแลกบรรณาจะมา ขึ้นน้ำสุขสำลาพบในงานผ้าป่า สามัคคี เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเป็นสีให้ของฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
ครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตู้ลมพาเลาะนะครับพี่น้องครับทีมงานคนริมโขงเดอะซีรีส์พบพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ อยู่ดีมีสุข มีโชคมีลาภสุขสุขคนครับ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ